นี่ครับ isuzu all new จัดทรงใหม่พร้อมกับแก้ล้อแบะแก้เพลายันนะครับ แก้กระด้าง เดี๋ยวรอชมเลยนะครับ แล้วก็ ดู นะครับเนี่ยโหลดมาแล้วไม่ตรงไม่ตัดไม่อะไรเลยไม่ทงไม่ถอดนะครับ กระเด้งกระดันกระด้างนะครับ เดี๋ยวจัดให้นะครับ แบบนิ่มๆจบๆนะครับ ใช้งานได้ปกติ นะครับ อันนี้เราส่งหน้า2หลัง4สเต็ปยางบาง วิ่งนิ่มเลี่ยดิน สวัสดีครับ จะมาไขข้อข้องใจกันหน่อยนะครับ ถามมันเยอะเหลือเกินนะครับรถโหลดมา ไปเอารถออกมานะครับ หน้า1หลัง3หน้า2หลัง3นะครับ มันกระด้างทำยังไงบ้างอ้าว คันนี้ก็มาหน้า2หลัง3นะครับ มาแก้กับผม แก้อะไรให้บ้างมาดูกันเลยนะครับคันนี้นะครับ อันดับแรกนะครับ นี่ผมใส่กันแบะนะครับ ใส่กันแบะแล้วก็ตั้งศูนย์นะครับ ใส่กันแบะตั้งศูนย์แก้ยางกินในอยู่ 1,400 บาทนะครับ แล้วก็รับประกัน10,000 โลวิ่งมาหาผมตั้งศูนย์ฟรีอีก1รอบนะครับ ส่วนข้างหลังนะครับ กระด้าง ผมไล่แหนบให้ใหม่แล้วก็แก้เพลายันให้นะครับ ดูว่านี่ อันนี้สเต็ปโช้คเดิมโหลด4นะครับ นี่ใส่กล่องมา3ผมดัดให้1 นิ้วแล้วก็ไล่แหนบให้นะครับ อันนี้ทำแบบบรรทุกได้ นะครับ แหนบชิดเลยนะครับ แต่ความนุ่มเหมือนเดิม ไม่มีกระด้างนะครับ ลองได้ผมพาลองจนจบนะครับ ทำเสร็จพาลองหมดนะครับ ไม่มีปล่อยลูกค้ากลับก่อนนะครับ จนกว่าลูกค้าจะพอใจนะครับ ว่านิ่มขนาดไหนพาลูดทุกหลุมนะครับ ก็นะครับถ้าแก้ทรงหน้าหลังนะครับ แก้ทรงหน้า500แก้ทรงหลังนะครับ อยู่ 1,500 รวมเป็น 2,000 นะครับ ถ้าแก้ทรงหลังอย่างเดียวนะครับ 1,500 นะครับ แต่ถ้าแก้ล้อแบะ ตั้งศูนย์ 1,400 รับประกัน10,000 โลตั้งศูนย์ฟรี1รอบนะครับ ส่วนข้างหลังไล่นิ่มนะครับ ก็นั่นแหละครับจัดแหนบ 1,500 จบเลย ถ้าไม่ได้แก้อะไรมาก็แก้เพลายันอยู่800 บาท จบแค่นั้นแหละครับ รถไม่มีอะไรมาก แล้วที่เหลือก็เติมน้ำมันขี่อย่างเดียว อันนี้ทรงหน้า2หลัง4ประมาณนี้ครับ หล่อไหม จบข่าว